เพราะกำลังของข้าวของน้ำแต่ทีเนี้ย เมื่อเรามุ่งหวังอย่างนั้นแล้วเพื่อที่ท่านจะได้นำธรรม นำคำสอนมาเทศนาธรรมสอนแก่เราต่อไป ในด้านของศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนาต่อไป อันนี้ก็คือความมุ่งหวังเพื่อที่จะเป็นยอดของความปรารถนา ยอดของความมุ่งหวังอันดี ถ้าจัดอยู่ในอธิษฐานบารมีได้ไหมก็ได้ นะถ้าจัดอยู่ในความปรารถนาอันดีในอธิษฐานบารมีได้ไหมได้สัจจะบารมีอันดีได้ไหมได้ เพราะนั้นสิ่งนี้จึงสำคัญ เพราะนั้นเมื่อภิกษุสามเณรเนี่ย หรือว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยขบฉันภัตตาหารของเราลงไปแล้วเนี่ยไปสร้างเหตุไม่ดีก็เป็นบาปแก่ท่านเหล่านั้น ก็เป็นบาปแก่บุคคลเหล่านั้น อย่างสมณะสามเณรอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ขบฉันอาหารของเราที่นำมาเนี่ยด้วยความปรารถนาอันดีแล้วเพื่อที่จะเกื้อกูลให้ท่านมีกำลังวังชาในการเจริญสมณธรรมต่อไป ถ้าท่านขบฉันลงไปแล้วท่านไปสร้างเหตุไม่ดี ในร่มกาสาวพัสสร้างเหตุไม่ดีในร่มเงาบวรพระศาสนาอันเป็นลูกของตถาคต กินข้าวเย็น ดื่มสุราเมรัยเสพสารเสพติดนี่ออกข่าวกันทุกวัน เห็นไหม แล้วก็ กระทำกิจไม่เหมาะสมแก่สมณะ